นิทานพื้นบ้านที่มีทั้งข้อคิดดีๆและคติสอนใจ วันนี้แอดก็ได้นำนิทานพื้นบ้านจากประเทศเพื่อนบ้าน มาเล่าสู่กันฟังค่ะ มาฟังกันเลยว่ามีเรื่องอะไรกันบ้างนะคะ นิทานพื้นบ้านจากประเทศพม่าเรื่อง หุ่นทั้งสี่ เมื่อนานมาแล้วในหมู่บ้านหมู่บ้านหนึ่งก็มีครอบครัวอยู่ครอบครัวหนึ่ง อาศัยกันอยู่3คนพ่อแม่ลูก ซึ่งหัวหน้าครอบครัวซึ่งเป็นบิดาก็ได้มีอาชีพทำหุ่น ทั้งคู่มีบุตรชายอยู่คนหนึ่งชื่ออ่อง ต่อมาวันหนึ่งเมื่ออ่องโตขึ้นเป็นหนุ่มเต็มตัว อ่องก็ได้ตัดสินใจที่จะออกบ้านไป เพื่อเที่ยวแสวงหาโชคในแดนไกล เมื่อได้คุยกับบิดาแล้ว บิดาก็ได้อนุญาตเขา อ่องก็ได้เตรียมตัวเพื่อที่จะออกเดินทาง ทางด้านมารดาก็จัดสรรอาหารที่จะเก็บเอาไว้ได้ทานได้หลายๆวัน ให้เอาไปกินตามทาง บิดาก็ได้ให้หุ่นเขาไป4ตัว เพื่อเก็บเอาไว้เป็นเพื่อนและไว้ช่วยเหลือกันตามทาง หุ่นตัวแรกแกะเป็นชาวสวรรค์ ให้ชื่อว่าเทวา แต่งด้วยเสื้อขาวสะอาดแกมสีทอง ห้อยยาวเป็นจีบพลิ้วเหมือนปุยเมฆ หุ่นตัวที่สองแกะเป็นยักษ์ใหญ่ให้ชื่อว่า ยักษ์ขา มีเกล็ดสีเขียวมรกตห่อหุ้มทั่วร่างกาย มีอินทนูเหมือนแหลมทอง แหลมเปียบงอกออกมาจากไหล่ทั้งสอง และจากศอกทั้งสอง หุ่นตัวที่สามแกะเป็นครึ่งคนครึ่งเทพ ให้ชื่อว่าซอคยี สีกายแดงเป็นประกายดั่งเพลิง ปนด้วยจุดสีทอง ส่วนหุ่นตัวสุดท้าย แกะเป็นดาบสให้ชื่อว่าเขมะ ใส่เสื้อยาวเรียบๆ ถือไม้เท้ายาวและก็อุ้มบาตร พอเตรียมตัวเสร็จ อ่องก็คุกเข่าลงเบื้องหน้าบิดามารดา พนมมือทั้งสองเป็นรูปดอกบัวตูม ก้มศีรษะลงไหว้บิดามารดา3ครั้ง บิดามารดาก็อวยชัยให้พร แล้วอ่องก็ออกเดินทาง คอนไม้ไผ่ลำแข็งแรงลำหนึ่งไว้บนไหล่ ปลายไม้ข้างหนึ่งคล้องห่อเสื้อผ้า อาหาร อีกข้างก็คล้องหุ่นทั้งสี่ตัวไว้ วันแรกของการเดินทางนั้น เมื่อเงามืดยามเย็นเริ่มปกคลุมพื้นดิน อ่องรู้สึกว่าตัวเขากำลังเดินอยู่ในป่าอันมืดครึ้ม เขาได้มองหาถิ่นที่จะพักแรมในตอนกลางคืน เห็นพื้นดินใต้ร่มไทรต้นหนึ่งน่าสบายนัก แต่อ่องก็หันไปหารือกับเทวาก่อนว่า ควรจะพักนอนตรงนั้นได้หรือไม่ เขาตะลึงเพราะอัศจรรย์ใจ ที่เทวามีชีวิตขึ้นมาต่อหน้าต่อตา และได้พูดกับเขาด้วยน้ำเสียงอันเมตตาว่า อ่องเอ๋ย เจ้าต้องใช้นัยน์ตาของเจ้าแล้วคิดเอาเองเถิด เมื่ออ่องได้ยินดังนั้น อ่องก็เหลียวซ้ายแลขวา มองไปรอบๆ อย่างพินิจพิเคราะห์ แล้วสายตาเขาก็เหลือบไปเห็นรอยเท้าเสือที่อยู่ใต้ต้นไทร เขาจึงเลิกคิดที่จะนอนบนใบไม้อันอบอุ่นอ่อนนุ่ม แต่ปีนขึ้นไปบนต้นไม้และนอนอย่างไม่เป็นสุขตลอดคืน คืนนั้นเขานึกขอบคุณคำเตือนของเทวา เพราะในกลางดึกเงียบสงัดนั้นเอง อ่องได้เห็นเสือโคร่งตัวใหญ่กับเมียของมัน มาสูดกลิ่นเสียงฟุดฟิดอยู่ตรงบริเวณใต้ต้นไทร พอรุ่งเช้าอ่องก็เดินทางต่อไปอีก2-3 วัน ก็มาพักแรมอยู่บนเนินเหนือหนทางเดินบนเขา เมื่ออ่องมองไปมองมา ก็แลเห็นกองเกวียนกำลังมุ่งมาตามทางนั้น เขารู้ว่ากองเกวียนกองนี้ต้องบรรทุกของมีค่ามาจากแดนไกล ทันใดนั้นความโลภก็เข้าครอบงำ อ่องอยากได้สมบัติมาเป็นของตน เขาจึงหารือยักษ์ขาว่าทำอย่างไรจึงจะได้ของมีค่าเหล่านั้น ยักษ์ขาตอบว่า อ่องเอ้ย สิ่งที่เจ้าปรารถนา เจ้าก็ต้องเอาสิ่งนั้นให้ได้ ไม่มีอะไรจะเป็นไปไม่ได้ ถ้าหากว่าเจ้ามีพลังและมีอำนาจ ดูนี่แน่ แล้วยักษ์ขาก็กระทืบเท้าขวาลงบนพื้นดิน แผ่นดินก็ไหว ราวกับเรือต้องพายุ เสียงก้อนหินใหญ่น้อยกระแทกกันดังสนั่น คลั่นคลืน เสียงกู่ก้องด้วยความตกใจกลัว เมื่อเนินเขาด้านหนึ่งทรุดถล่มลงขวางทาง ชาวเกวียนวิ่งหนีเอาชีวิตรอด เผ่นเตลิดเปิดเปิงไปทุกทิศทุกทาง จนหายลับไปจากสายตา ยักขาก็ได้เอ่ยขึ้นว่า เห็นไหมล่ะอ่อง คนเกวียนหนีไปหมดแล้ว ทรัพย์สินทั้งหมดก็เป็นของเจ้าแล้ว อ่องเห็นดังนั้นก็ได้วิ่งลงไปยังทางเดิน พร้อมกับร้องว่า เป็นของเราแล้วทั้งนั้น ของเราทั้งนั้นด้วยความดีใจ เขาวิ่งโผจากเกวียนเล่มหนึ่ง ไปยังเกวียนอีกเล่มหนึ่ง สองแขนก็หอบหีบที่เต็มไปด้วยเงินทอง ผ้าต่วน ผ้าไหม พรมปูนั่ง พรมปูพื้นห้อง ทันใดนั้น อ่องก็ได้ยินเสียงสะอื้นกระซิกกระซิก เขาแปลกใจมาก จึงเหลียวหารอบๆอยู่นั่นเอง แล้วเขาก็เห็นหญิงสาวผู้หนึ่ง ขดตัวซุกอยู่ในเกวียนเล่มหนึ่ง เธอคือมาลาเป็นลูกสาวของเจ้าของเกวียน ต้องถูกทิ้งไว้ตามลำพัง อ่องพยายามปลอบโยนเธอ สัญญาว่าจะดูแลเธอให้ปลอดภัย แต่เธอกลับโกรธมากและเกรี้ยวกราดใส่เขา แล้วก็พูดขึ้นมาว่า แกอยากได้ตัวฉันด้วยก็เชิญสิ เอาไปเสียพร้อมๆกับทรัพย์สินที่แกขโมยนี่แหละ แต่ฉันจะไม่ยอมพูดจากับแกเป็นอันขาด แกไอ้โจรปล้น ไอ้หัวขโมย ทางด้านอ่องก็ไม่รู้จะทำฉันใดดี เขากำลังคิดหาคำพูดว่าจะพูดอย่างไร พอดียักษ์ขาก็พูดขึ้นมาว่า มาเถิดหนาเจ้าหนุ่มน้อย อย่ามัวเสียเวลานั่งพูดกับผู้หญิงขี้แยหน่อยเลย ผู้ชายต้องเข้มแข็งไว้ ความเข้มแข็งเป็นส่วนหนึ่งของอำนาจและพลัง มาเถอะ เรายังต้องมีอะไรจะต้องทำกันอีกมากนัก จริงทีเดียว อ่องยังมีอีกหลายเรื่องที่จะต้องทำ เมื่อได้ทรัพย์สมบัติที่อยากได้มาแล้ว ไม่เพียงแต่จะเก็บรักษาไว้เท่านั้น ยังต้องทำให้ทรัพย์สมบัติเหล่านั้นงอกเงยขึ้นอีกด้วย ดังนั้นเขาจึงขอให้ซอคายี หุ่นตัวที่สามช่วยเขา บอกหน่อยเถิดท่านจะช่วยอะไรฉันได้บ้าง แทนคำตอบของซอคายีก็โดดแผ่วขึ้นไปบนอากาศ กวัดแกว่งไม้เท้าสีแดงไปมา โลกธาตุทั้งหลายพลันอ่อน เชื่องมือลง ก้มหลังที่เทียมอานไว้ลงรับใช้อ่องแต่โดยดี อ่องควรจะเป็นบุรุษที่เสวยสุขมากที่สุดในโลก แต่การก็หาเป็นเช่นนั้นไม่ เมื่อมาราไม่ยอมพูดจาด้วยเลย แม้อ่องจะประเคนของขวัญซึ่งแต่ละอย่างล้วนเป็นสิ่งงดงามให้เธอเท่าใด มาราก็ยังไม่เปิดปากไม่หวั่นไหวใดๆทั้งสิ้น เมื่อเวลาผ่านไป ในที่สุดมาลาก็เอ่ยปากกับอ่องในวันหนึ่งว่า บิดาของเธอได้มาตามหาเธอที่ปราสาทของอ่อง เพราะอ่องขโมยทรัพย์สมบัติของบิดาเธอเกลี้ยง บิดาของเธอจึงยากจนข้นแค้นยิ่งนัก และเนื่องจากทรัพย์สินทรัพย์สมบัติที่อ่องปล้นมานั้น บัดนี้ก็เพิ่มพูนขึ้นมากมาย หลังจากที่ในครอบครัวของอ่องแล้ว เธอจึงขอร้องให้อ่องคืนส่วนที่เป็นของบิดาของเธอเสียเถิด อ่องก็เต็มใจที่จะทำตามคำขอร้องของมาลา เพราะตอนนี้อ่องเขามีเงินทองมากมาย สามารถคืนทรัพย์สินส่วนของบิดาของเธอ และแถมกำไรให้บางส่วน ที่เขาทำให้เพิ่มพูนขึ้นมาอีกด้วย ก็ยังได้ แต่เพื่อเป็นการแลกเปลี่ยน อ่องขอให้มารากรุณาแก่เขาสักอย่างหนึ่ง คือให้เธออยู่กับเขาต่อไปได้หรือไม่ ยักขาและซอคยีคัดค้าน แผนการนี้ของอ่องเสียงแข็ง หุ่นทั้งสองเอ่ยว่า ถ้าเจ้าจำยอมเสียครั้งหนึ่งแล้ว มันจะไม่มีวันสิ้นสุดดอก คำขอร้องอื่นๆก็จะตามมาอีกเรื่อยๆ จำไว้นะ ในโลกแห่งเงินตราและอำนาจนี้ การเป็นบุคคลผู้อ่อนแอจะไม่ก่อเกิดผลดีเลย คนที่จำยอมเขาอยู่เรื่อยๆก็ไม่ได้รับผลดีด้วย ทีแรกอ่องก็พยายามจะโต้แย้ง แต่ยักษ์ขาและซอคยีกลับโต้หนักขึ้น ทั้งคู่เยาะเย้ยความอ่อนแอของอ่อง เย้ยแล้วเย้ยอีกให้อ่องได้อาย ขณะกำลังโต้แย้งถกเถียงกันอยู่นั้น คนรับใช้ก็เข้ามาแจ้งแก่อ่องว่า มาลาและบิดาพากันไปแล้ว โดยไม่รอเอาทรัพย์สมบัติใดๆ คราวนี้อ่องเองจึงสำนึกได้ว่า ต่อแต่นี้ไปเขาจะมีแต่ทุกข์ระทม เศร้าหมองและว้าเหว่ แต่เมื่อพลันหวนนึกขึ้นได้ว่า เขายังมีหุ่นตัวสุดท้าย ที่บิดาให้แก่เขามานานมากแล้ว คือตัวที่ชื่อว่าเขมะ อ่องจึงไปขอคำแนะนำจากเขมะ แต่เขมะนั้นไม่มีพลัง ไม่มีอำนาจและทรัพย์สินมีค่าใดๆเลย มีแต่เสื้อไม้เท้าและบาตร เขมะได้กล่าวกับอ่องว่า แต่เราไม่เห็นจะสำคัญ เราไม่เคยรู้จักความไร้สุข เพราะเราสงบต่อโลก ดังนั้นกายเราจึงสงบลงด้วย เมื่ออ่องได้ยินดังนั้น อ่องก็ตกลงใจจะลองใช้ชีวิตอยู่อย่างดาบส เขารับประสาทออกท่องเที่ยวพเนจรไปทั่วดินแดน ขอบริจาคจากชนที่มีน้ำใจกรุณาต่อเขา ก็แปลกพอใช้ อ่องกลับรู้สึกเป็นสุขขึ้นกว่าเดิมมาก แต่มีสิ่งเดียวนั้นที่เขายังคงปรารถนาอยู่ นั่นก็คืออยากจะได้พบมาลาและบิดาของเธอ เพื่อที่จะขอให้ทั้งสองให้อภัยแก่เขา วันหนึ่งอ่องได้ไปยืนอยู่ที่หน้าประตูบ้านของสามัญชนแห่งหนึ่ง คอยว่าจะมีใครออกมาทำบุญทำทานบ้าง แล้วเขาก็ได้ยินเสียงฝีเท้าเดินออกมา ในตาของอ่องเพ่งลงต่ำอยู่ตลอดเวลา จึงเห็นแต่มือสองข้าง ใส่อาหารลงในบาตร เป็นมือขาวบางจนเห็นเส้นเลือดสีน้ำเงินอ่อนใต้ผิว นิ้วเรียวงามนี่แหละที่เขาอยากจะแตะต้องมานานแสนนานแล้ว อ่องจึงเงยหน้าขึ้นและอุทานออกมาว่า มารา เธอจำไม่ได้หรือว่าฉันคือใคร อ่องอย่างไรเล่า ฉันมาขออภัยโทษ พ่อของเธออยู่ไหน อ่องก็ถูกนำตัวเข้าไปในบ้านของบิดาของมารา เขาขอขมาคนทั้งสองอย่างอ่อนน้อม ซึ่งทั้งมาลาและบิดาของเธอก็พร้อมที่จะให้อภัย คนทั้งสามสนทนากันหลายเรื่องในอดีต และปัจจุบันและอนาคต ในที่สุดมาลาและบิดาของเธอก็ยินยอมกลับมาปราสาทกับอ่อง เมื่อทั้งสามคนใกล้จะถึงประตูปราสาท สหายของอ่องคือหุ่นทั้งสี่ก็ออกมาต้อนรับ เทวากล่าวว่า ขอต้อนรับที่ได้กลับบ้าน บัดนี้เจ้าก็ได้ทราบแล้วว่า ทรัพย์สินมีค่าและอำนาจนั้น ย่อมนำแต่ภัยพิบัติมาให้ ไม่เคยนำความสุขสงบความสบายกายสบายใจมาให้เลย เว้นเสียแต่ว่าเจ้าจะรู้จักใช้ปัญญาอันฉลาด ผ่อนผละอำนาจแบบยักขาลงเสียบ้าง และรู้จักใช้ความรักและเมตตาธรรม ช่วยให้ฤทธิเดชแบบซอขยีอ่อนโยนลงเสียบ้าง ทีนี้ลองฟังเขมมะดูบ้างสิ ดาบสเริ่มด้วยคำว่า อ่องเอ๋ย เจ้าเคยมีแล้วทั้งทรัพย์และอำนาจ แต่เจ้าก็ได้เห็นด้วยตาตนเองแล้วว่า มันมิได้มีความสุขสบายมาสู่เจ้าเลย บัดนี้เจ้าได้ทั้งทรัพย์และอำนาจคืนมาแล้ว เจ้าก็คงเป็นสุขละ แต่มิใช่สุขที่เกิดจากมัน เพราะถึงมีมันก็ไม่เคยเป็นสุข เพราะมันทรัพย์สินและอำนาจนั้น ตัวมันเองไม่ได้นำความดี หรือความชั่วมาให้ มันสำคัญที่ตัวเจ้าจะรู้จักใช้มันด้วยวิธีใด เจ้าเองก็ได้บทเรียนอันยิ่งใหญ่ ซึ่งจะใช้เป็นเครื่องนำทางชีวิตของเจ้าแล้ว อ่องก็ได้พูดขอบใจเพื่อนเกลอทั้งสี่อย่างซาบซึ้ง แม้แต่ยักขาและซอขยี เขาก็ต้องขอบใจด้วย มิใช่เป็นความผิดของยักขาและซอขยี อ่องเองต่างหากที่ผิด ผิดเพราะเขายอมให้ทรัพย์สินและอำนาจนำเขาไปในทางที่ผิด และต่อแต่นี้ไป อ่องตั้งเจตนาแน่วแน่ ว่าจะใช้ทรัพย์สมบัติและอำนาจทั้งปวงที่เขามีไปในทางที่ดี ในทางที่จะทำให้ผู้อื่นเป็นสุข หลังจากนั้นอ่องก็ได้สร้างเจดีย์ไว้บูชา และข้างเจดีย์นั้น อ่องก็ประดิษฐานรูปปั้นของเทวา ยักขา ซอขยี และเขมมะไว้ หลังจากนั้นพอข่าวเจดีย์ได้แพร่กระจายออกไป นักแสวงบุญจากแดนใกล้แดนไกล ก็พากันมานมัสการเจดีย์นั้น ทั้งอ่องและมาลาก็คอยเชื้อเชิญและต้อนรับขับสู้พวกเขาเหล่านั้นด้วยไมตรีจิต และคอยจัดหาอาหารและที่พักพิงให้ ทั้งอ่องและมาลาเขาทั้งสองจึงครองสุขด้วยกันสืบมา